ที่นี่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ วันนี้เสนอตอน กับดัก กับดักเป็นเครื่องมือของมนุษย์นะครับที่สร้างขึ้นมาสำหรับการที่จะไว้ ดักสัตว์เวลาจับสัตว์อะไรทั้งหลายนี่เขาจะทำกับดักไว้ใช่ไหม แต่จริงๆในบรรดาในธรรมชาติก็มีกับดักนะครับก็ก็จะมีพืชบางชนิดนะครับที่เอาไว้ดักแมลง นะครับหรือแมลงบางชนิดที่สร้างกลไกขึ้นมาเพื่อจะ ดักอาหารหรือดักศัตรูนะครับอย่างเช่นแมลงมุมเป็นต้น นะครับทีนี้วันนี้เนี่ยตั้งใจจะคุยเรื่องกับดักเนี่ยในฐานะที่มนุษย์เนี่ย สร้างกับดักให้กับตัวเอง กับดักที่ผมว่านั้นก็คือกับดักทางการเมือง ชั่วโมงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าคู่ขัดแย้งที่เป็นเรื่องของสีเสื้อ และพวกไม่มีสีเสื้อนี้ก็ติดกับดักนะเอาว่ากันตามตรงแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมันเคลื่อนกันไม่ค่อยออกเนี่ยมาหลายปีแล้วเนี่ย เรียกว่าชัดเจนมากเลยว่าเรา เราน่าอาจจะนะครับไม่รู้ว่าน่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อแล้วว่าติดกับดักแต่บางคนอาจจะยังไม่เชื่อว่าสังคมไทยนั้นติดกับดักที่พวกเราสร้างกันขึ้นมาเอง กับดักนี้ก็เกิดจากการที่มีพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเนี่ยที่เป็นคู่ขัดแย้งกัน แล้วก็คิดกันว่าจะสู้ ต่อสู้กันนะครับไอ้ความเห็นต่างทางการเมืองโดยปกติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับที่ไหนมันก็มี ไม่ว่าจะเป็นการเมืองนักการเมืองหรือคนประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาตินะครับที่มันมีความเห็นต่างทางการเมือง แต่ว่าไอ้ความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถมองได้ว่าเป็นความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์แปลว่าคนมันเห็นต่างกันมันก็เกิดการอภิปรายโต้เถียงกันหลังจากนั้นก็พิสูจน์กันว่าของใครนั้นเนี่ยดีกว่า แล้วก็สิ่งนั้นก็จะถูก เลือก ให้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน แต่ว่าไอ้สองฝ่ายสองปีกสองสีขั้วใหญ่ๆที่ถล่มกันอยู่ตอนนี้เนี่ย หมายถึงเหลืองแดงเลยนะครับ เวลาผมพูดถึงเหลืองนี่ก็ไม่ได้แปลว่าเหลืองพันธมิตรนะผมจัดพวกหลากสีเนี่ยเป็นเหลืองด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าสองกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยยังคงมีพลังกันอยู่แล้วก็ฟัดกันอันนี้ในมิติของมวลชนนะครับ ที่ฟัดกันเต็มเหนียวโดยมีพรรคการเมืองสองปีกเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นคนเป็นองค์กรเป็นคู่ขัดแย้งหลักอยู่ส่วนบนแต่ว่าส่วนล่างเลยเนี่ยก็จะมีมวลชนของแต่ละฝ่ายเนี่ยที่ออกมาฟึดฟัดกันล่าสุดที่เราเห็นหน้ากากวีหน้ากากขาวอะไรทั้งนี้อันนั้นก็เป็นตัวแทนนะครับไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่อะไรเป็นตัวละครเก่า นะครับที่เคยเคลื่อนไหวจริงๆก็คือเสื้อเหลืองนั่นแหละเพียงแต่ว่ามาใส่หน้ากากขาวเป็นการ re-image นะครับแต่จริงรีไม่ไหวแล้วฮะพวกรู้ทันนะตั้งแต่เสื้อเหลืองมาเป็นเสื้อหลากสีนะจากเสื้อหลากสีออกมาเป็นเสอ้ายนะม็อบแช่แข็งและตอนนี้ก็มาเป็นหน้ากากขาว คือกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยยังเป็นกลุ่มคนเดิมๆนะครับยังเป็นกลุ่มคนเดิมๆก็แปลว่ายังมีพลังอยู่นะครับยังมีพลังยังมีแรงยังมีเป้าหมายมีอุดมการณ์ของตัวเองในการที่จะต่อสู้ทางการเมือง โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าคนมีความเห็นต่างทางการเมือง แต่ว่าปัญหาผมเนี่ยผมจะตีเส้นไว้เลยว่าหากความขัดแย้งทางการเมืองหรือความเห็นต่างกันทางการเมืองนั้นเนี่ยได้พัฒนาเลยขีด ที่เราคิดว่าเป็นอันตราย ยกตัวอย่างเช่น hate speech ทั้งหลายนะครับที่ออกมาใช้ภาษาท่วงทำนองนะเราจะเห็นตั้งแต่คุณชัยราชวัฒน์จนถึงอาจารย์มหาวิทยาลัยอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือบุคคลสาธารณะต่างๆที่ใช้ถ้อยคำนะครับที่เป็นลักษณะการเหยียดหยามความเป็นมนุษย์เหยียดหยามเข้าไปในเรื่องของทางเพศหรือแม้แต่เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัว คือการเมืองเนี่ยมันขัดแย้งกันเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดอันนี้คือหลักๆใช่ไหมครับถ้าเอาแนวคิดหลักๆเนี่ยมาปะทะกันมาต่อสู้กันเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะสร้างสรรค์ แต่ว่าถ้ามันก้าวเลยไปแล้วมันไม่ได้คุยเรื่องหลักการแล้วครับ มันไม่ได้คุยเรื่องแนวความคิดแล้วว่าแต่ว่ามันเข้าไปทิ่มแทงกันใน ในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวกับการเมือง คนที่เลยไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย อันนี้คือกับดัก เดินเลยมาเป็นกับดักความขัดแย้งและมันเลยข้ามเข้าไปนะครับเลยเข้าไปในพื้นที่ที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเลยเข้าไป ในการเมืองส่วนบนเนี่ยก็เลยเถิดกันถึงขนาดว่าเกิดเหตุการณ์เรียกว่าไปกวักมือเรียกรัฐเรียกทหารออกมาปฏิวัติแล้วก็เกิดการปฏิวัติสิบเก้ากันยา ตอนนั้นเนี่ย หลังสิบเก้ากันยาเนี่ยฝ่ายเสื้อเหลืองก็เฮเลยนะครับส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็ได้สตินะ ผมก็เห็นนะครับว่ามีพวก activist พวกนักกิจกรรมจำนวนหนึ่งที่เคยไปสนับสนุนพันธมิตรเนี่ยนะครับในในปีกฝ่ายที่เรียกว่าเสื้อเหลืองเนี่ยหลังจากมีรัฐประหารปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่านี่เราเลยเส้นแล้วนะครับการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยคนจำนวนหนึ่งเห็นว่าไม่ควรจะเลยเถิดไปถึงการมีการรัฐประหารคือชนะกันด้วยวิธีการซึ่ง ไม่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยคนจำนวนหนึ่งจึงถอยออกมาแต่ว่าคนอีกจำนวนหนึ่งยังคงเดินหน้าต่อและเมื่อคุณติดกับดัก เขียนสร้างกับดักไว้นะครับแล้วคุณก็เดินล้ำเส้นเข้าไปในกับดักคุณก็ติดอยู่ในกับดัก นั้นและทำให้เขาไม่สามารถลงจากหลังเสือได้คนจำนวนมากที่เป็นบุคคลสาธารณะเคยมีบทบาทเป็นนักคิดเป็นนักวิชาการเป็นคนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือแม้แต่เคยทำคุณูปการต่างๆให้กับสังคมเนี่ยที่ยังคงเล่นกันอยู่ในเกมและเล่นกันเลยเลยจากกฎเกณฑ์ ที่ตัวเองก็เคยตีเส้นไว้ ผมยกตัวอย่างเช่นดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับเคยพูดว่าการรัฐประหารเนี่ยมันก็คือการที่ คือประเทศเนี่ยเหมือนเครื่องบิน และการรัฐประหารเนี่ยก็คือการทำให้เครื่องบินนั้นมันหยุด แปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้ามีการรัฐประหารก็จะทำให้เครื่องบินนั้นมันตก นี่เป็นคำพูดของดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเมื่อปีสามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับต่อการกระทำของคณะรสช.แต่ว่าพอมาวันนี้เนี่ยอาจารย์เจิมศักดิ์ก็มีท่าทีที่ต่างออกไป นี่อาจจะเป็นคือส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับคนที่เคยมีสติปัญญาถึงขนาดนี้เนี่ยเป็นนักคิดเป็นนักวิชาการเนี่ยแต่ว่ายังเลยเดินทางเนี่ยเลยจากขอบเวทีขอบเส้นนี้ไปได้เนี่ยก็แสดงว่าเสียสมดุล นะครับเสียสมดุลและการเสียสมดุลเนี่ยก้าวเข้าไปในกับดัก พอคนมันติดกับดักปุ๊บเนี่ยมันถอนไม่ได้นะครับนะครับและก็เดินเลยไปเรื่อยการเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือการทำให้มันเหมือนว่าเวลาเราเราเราเข้าป่าไปแล้วไปเจอไปเหยียบกับดักใช่ไหมครับกับดักเนี่ยมันก็มัดแขนมัดขาเราไว้ยิ่งเราสะบัดดิ้นมากเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยฝืนกับมันเนี่ยแทนที่จะเดินจะสามารถถอนออกมาได้นะครับก็ทำให้สะบัดจนทำให้ไอ้กับดักเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันมากขึ้น การเมืองก็เช่นกันครับ พี่น้อง ทะเลาะกัน นะครับ พ่อลูกแม่ลูกญาติพี่น้องเพื่อนสนิท เราเจอรูปธรรมแบบนี้เต็มไปหมดคำถามก็คือว่ามัน มันเป็นกับดักที่ใครสร้างครับ นี่มาเป็นกับดักที่ถูกสร้างมาโดยความขัดแย้งล่าสุดเนี่ยคุณอลงกรณ์เนี่ยออกมาเคลื่อนไหวนะครับในปีกฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์ที่พูดถึงอาจจะไม่พูดถึงเรื่องกับดักทางการเมืองชัดเจนนะแต่ว่าท่วงทำนองที่พูดที่ออกมานำเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยท่วงทำนองทั้งหมดเนี่ยมันบอกได้เลยครับว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวน นะครับกลับมาทบทวนและไม่ควรที่จะเดินหน้าต่อในแนวทางที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คือพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรที่จะเดินหน้าต่อในรูปการปัจจุบันเพราะว่าไอ้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าทั้งหมดนั้นเนี่ย เป็นกับดัก สู้กันจนแบบทุกวิถีทางนะครับเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์รอบล่าสุดในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ของความกลัวสร้างทำให้มวลชนของตัวเองนั้นกลัวแล้วก็เกลียดฝ่ายตรงข้าม มองกลับมาที่ปีกของฝ่ายเพื่อไทยแล้วก็ปีกของเสื้อแดง เราก็จะเห็นว่าในบางคดีนะครับ อันนี้ตรงไปตรงมานะคือผมก็เห็นว่าท่วงทำนองของเสื้อแดงในบางจังหวะอย่างเช่น เหตุการณ์ที่ไปหน้าที่ กระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับที่ไปไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์อะไรทั้งหลาย เอาว่ากันตามตรงนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นกับดักครับพอคุณรู้สึกว่าคุณโกรธแค้นแล้วคุณก็พยายามที่จะเข้าไปเขาเรียกอะไรเพื่อที่เราอาจจะถือธงเราอาจจะพูดได้ว่าเราถือธงประชาธิปไตยเราอยากจะเห็นประเทศประชาธิปไตยแล้วเรามองเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยเป็นเป็นคู่กรณีและเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการประชาธิปไตยก็เลยจะไปหยุดคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าไอ้ท่วงทำนองที่เราวิ่งเข้าไปเนี่ยไอ้กระบวนการที่เราใช้กันเข้าไปเนี่ยมันทำให้เลยขอบเขตจากสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยคือเราเรียกร้องสร้างประชาธิปไตยแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยเราก้าวเลยก้าวล้ำเกินอ่ะข้ามเกินจากเพดานเลยเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความรุนแรงหรือแม้แต่การกระทำสิ่งที่เรียกว่าผิดกฎหมาย เป็นต้นผมพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้ทำไงนะครับแต่ว่าผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่เราจะทบทวนกัน เวลาผมเห็นคุณอลงกรณ์เคลื่อนไหวในเรื่องของการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็ไม่มีความคิดว่าเออเนี่ยมันเป็น ผมเห็นภาพที่มันตัดกันนะครับ ภาพหนึ่งเนี่ย ผมก็เห็นคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเนี่ยเดินสายไปตามเวทีผ่าความจริง แล้วก็พูด ออกมาปราศัยมาพูดในลักษณะที่ทิ่มแทงฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ปฏิเสธการกระทำของตัวเองนะครับในอดีตที่เป็นความผิดพลาด เวลาผมพูดถึงความผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าทุกฝ่ายเนี่ยไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่เรื่องของการพยายามที่จะสู้เขาเรียกอะไรฮะพยายามประนีประนอมให้ได้คนละครึ่งทางนะผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์เนี่ยมันชัดเจนมากนะครับและการที่มันเลยเส้นล้ำเส้นทั้งสองฝ่ายได้เลยล้ำเส้นไปเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองก็ดีนะครับหลังจากเกิดรัฐประหารเกิดจากการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมาปุ๊บนี่นะไปปิดสนามบินไปยึดทำเนียบอะไรต่างๆเนี่ยไอเนี่ยมันเกิน มันเกินหมดแหละ คือพอคุณเกินปุ๊บเนี่ยคุณก็มันก็ทำให้คนที่ไม่ใช่เป็นเสื้อเหลืองเนี่ย เขามองเข้ามาแล้วมันก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นปัญหาแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เสียหายทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างมาก และปีกฝ่ายเสื้อแดงก็เช่นกันนะครับ การที่เราต่อสู้กันดุเดือดนะครับตั้งแต่การระดมพลลงมาไปปิดอะไรตั้งแต่ไปปิดปีห้าสองเราก็ไปยึด อะไรอะยึดไอ้ที่การประชุมนะครับที่พัทยาแล้วก็มาจัดการยึดพื้นที่ในที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในปีห้าสองกลับมาปีห้าสามเราก็ไปยึดพื้นที่ ลงราชประสงค์นะครับไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจของคนกรุงเทพในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะคือเราจดจ่ออยู่ที่ว่าเราต้องเอาอภิสิทธิ์เนี่ยลงให้ได้แล้วก็ให้บีบคั้นให้อภิสิทธิ์เนี่ยยอมที่จะ ยอมที่จะ ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเราก็เลือกใช้วิธีการนี้แต่ว่าเราลืมไป ในขณะที่เราต่อสู้กับอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยเราก็ลืมไปว่าการกระทำของเราเนี่ยวิธีการของเราในเช่นนี้เนี่ยรูปการเช่นนี้เนี่ยมันไปสร้างผลกระทบให้กับคนชั้นกลางจำนวนมากซึ่งเขาไม่เกี่ยวเลยและต่อให้เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ว่าการไปปิดพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ห้าสิบกว่าวันเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นมาก นี่พูดก็พูดนะผมพูดนี่ผมก็อยู่ในกระบวนการนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อทบทวนแล้ว